คุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณเอเขาได้ทำการนวดกระชับปรับรูปร่างกันไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะเราก็จะพาคุณเอเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนลุคค่ะ
นวดไปแล้ว
เพราะว่าสวยแล้วก็ต้องสวยให้เลิศนะคะ ตอนนี้โซบีก็อยู่กับพี่ๆที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องความสวยความงามทั้งสามท่านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทักทายพี่ๆเขากันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีโซบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ี
เป็นยังไงคะพร้อมหรือยังที่จะปรับเปลี่ยนลุคให้กับคุณเอ
ก็อาจจะทำให้ดูแบบตอนนี้ก็ผมตรงใช่ไหม
ผม
ผมตรงใช่ค่ะ
ฮะอาจจะให้มี volume ขึ้นนิดนึง
อืม
แล้วก็หน้าผากก็แค่อาจจะยก
เปิดหน้าผากหน่อยเนาะ
ผมให้ดูเปิดหน้าผากให้ยาวให้ดูยาว
อ๋อ ตรงนี้เราก็จะ
ใช
ขึ้น
ใช้ทรงผม่แก้ปัญหาในเรื่องของรูปหน้าด้วยใช่ไหม่
แก้ปัญหาใช
ใช
คะ
ช่วยช่วยกันต้องช่
่
ช่วย
วยกัน
ใช
กันเนาะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีองค์รวมประกอบ
่
ก็
เออ
รอบเอวเนี่ยเปลี่ยนแปลงขึ้นด้วย
แต่ว่ามันดูในรูปมันเลยดูแบบ
อืม
มันต้องเห็นตัว
เนาะ
ไม่
จริง
ใช่
ชัด
อะเนาะ
ใช่
ใช่
มัน
ใช่เพราะอันเนี้
อ่างั้น
ก็ดู
ยพี่ไม่เห็น
ดีเลย พี่ๆทั้งสามคนยังไม่เจอตัวจริงคุณเอใช่
ใช
ยางยางอ่ยากเจอเหมือนกันเพราะเห็นในรูปก็
ไหมคะ งั้นเดี๋ยวโซบี
มันต้องเห็นอะอย่างอย่างอย่างป้าสองคนเนี่ยเขาดูหน้าผม
ค่ะ
อ่าดูได้ดู
ได้ไงแต่พี่ไม่เห็นตัวใช
อืม ต้องเห็นรูปร่างใช่
ต้อง
่มันถึงจะเห็น
ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโซบีพาตัวจริงของคุณเอเข้ามาเลยดีกว่า
เนาะ
ตื่นเต้นอยาก
อ๋อดี
จะได้แบบ
เจอ
ดี
ว่ามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่ง
อ่าดี
ได้ค่ะ
เชิญคุณเอเลยค่ะ
ดีดี ไหน
อุ้ย
อ๋อ
สวัสดีครั้งหนึ่งค่
อ๋อสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยไหมคะ
ได้เลยได้เลย
ได้ได้
โอเค
เริ่ม
ได้เลย
ได้
จากส่วนของการ
ป้าต๊อกก่อน
อยากให้ป้า
ปรับ
ป้า
ต๊อกไปแต่งหน้าก่อน
รูปหน้าก่อน
ต๊อกก่อน
เออปรับแบบความงามบนใบหน้าก่อน
เนาะ ใช
ได้ค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลย่ค่ะคุณเอ
อันนี้คือป้าหน่อยก็จะม้วนผมไปในตัวในใช่ทำผม
ในขณะเดียวกันก็จะทำผมไปด้วยนะคะ
ใช่จะม้วนหลอดแล้วค่อยเซตอีกทีหลัง
เราทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้หน้าผมสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าดีกว่าไปหาพี่กรณ์กันเลยค่ะ
ไปหาพี่กรณ์ดีกว่า ค่ะ ค่ะ
อืมโอเคไหมโอเคไหม
ค่ะ
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เออก็ดูเก๋ๆก็ดูแบบว่า luxury ขึ้นมีเรื่องมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างนี้อืมเดี๋ยวเราก็ลองดูกันอีกสักชุดหนึ่งเนาะว่าชุดไหนสวยที่สุดสำหรับเหมาะที่สุดสำหรับเราดูอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง อืมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ไหนดูสิเออชุดนี้ก็ ก็ โกโก้เออชุดนี้ก็เห็นสัดส่วนดีเนาะเอวเอวแต่ก่อนมีเอวอย่างนี้ไหม หรออืมเออแต่อันนี้ก็เห็นเนาะเราว่าว่ามีทรวดทรงมีเอวมีอะไร
สวยครบ
สวยครบ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ คุณเอเขาก็ได้เตรียมความสวยพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณเอกันค่ะ ว่าหลังจากการที่ได้นวดเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปแล้วเนี่ย หลังจากนี้คุณเอเขามีความรู้สึกยังไง แล้วก็จะสวยสง่าแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเวทีเลยค่ะ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง สองถึงสี่ นิ้วใน หนึ่ง ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง
อาจารย์ค่ะตอนแรกที่โซบีเห็นคุณเอเนี่ยนะคะไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่าเขาจะเคยน้ำหนัก สี่สิบห้า แล้วก็รอบเอว ยี่สิบสี่ ค่ะอาจารย์
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เขามีความตั้งใจ อยากจะทำให้รูปร่างของตัวเองเนี่ยกลับไปสวยเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเขาก็เลยเลือกให้โลชั่นลดกระชับสัดส่วนสูตร Slim Safe เนี่ยนะคะมาดูแลให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะอาจารย์
งั้นเอามาดูกันเลยฉันอยากจะคุยด้วยซะแล้วสิ
ไม่ต้องอธิบายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อยากจะคุยด้วยแล้วล่ะ
เอาละค่ะถ้างั้นขอเรียนเชิญคุณเอนุชลีวงศ์สุนทรขึ้นมาบนเวที Fit and Firm Figure ของเราเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอ้โหสวยมาเลยนะเชิญค่ะ
สวยจริงๆอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แน่ใจนะว่าคนนี้เคยอ้วน
เคยเคยค่ะอาจารย์
จริงหรือเปล่า
จริงอาจารย์อาจารย์ถามได้เลยค่ะว่าเมื่อก่อนเป็นยังไง
หนูเคยน้ำหนักเท่าไหร่
สี่สิบห้าค่ะ เมื่อแปดปีที่แล้ว
เมื่อแบบปีที่แล้วแล้วอีตอนที่ก่อนที่หนูจะเข้ามา
ค่ะ
Fit and Firm หนูเท่าไหร่
ห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบสองขึ้นมาสี่โล
ใช่ค่ะ
เอวหนูจากยี่สิบสี่นิ้วใช่ไหมเป็นอะไรคะ
ใช่ค่ะ เป็นยี่สิบเก้านิ้วเกือบสามสิบนิ้วอะค่ะ
ว้าวมาขามข้อเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จากการมีน้องเหมือนกันนะคะ
อ่าแล้วเป็นไงพอเข้ามาในโปรแกรมนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจอะค่ะ ที่จะได้กลับไปใส่ชุดเมื่อแปดปีที่แล้วอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับมันเพิ่มความมั่นใจขึ้น
อ่า
เวลาเราจะไปงานกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
อืม สบีรายงานหน่อยสิรายงานหน่อยสิ
ข้อมูลใช่ไหมคะ เดี๋ยวมี ได้เลยค่ะอาจารย์
เริ่มต้น before and after
ชัดเจนเลยนะคะอันนี้ตัวคุณเอก็ไม่ทราบตัวเลขเหมือนกันนะคะจากที่ได้ทำการวัดก่อนการนวดนะคะอาจารย์ตำแหน่งแรกนี่คือรอบเอวก่อนนวดวัดได้ที่
ค่ะ
แปดสิบจุดห้า เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ
ตอนหลังจากการนวดนะคะก็เหลือ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
อือหือ
และทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคะเหนือสะดือจาก เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ
นวดแล้วเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะอาจารย์
สาม
สาม สามเซนเลยนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายค่ะใต้สะดือ
อ่า อ่า
แปดสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะก่อนนวดนะคะอาจารย์แต่พอหลังนวดแล้วเหลือ แปดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ
อือหือ
ลงไปทั้งหมด สอง เซนครึ่งค่ะอาจารย์
อือหือเป็นไงคะได้รับทราบข้อมูลแล้ว
ดีใจค่ะ
ตอนนี้มีความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์นี้ไหม
มีความมั่นใจค่ะ แล้วก็อยากให้หลายๆคนเข้ามาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อ่า
การที่เราอาบน้ำเสร็จ บางครั้งเราก็จะซับนู่นซับนี่ทาครีม ตรงนี้เนี่ยเราแค่เสียเวลานิดนึง
อ่า
คือทาหน้าท้องทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนเท่านี้อะค่ะ
อ่าฮะ
เราก็จะสวยได้แล้วค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะนี่แหละเป็นโชคดีของสาวไทย
ค่ะ ที่มีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ที่ใช่มีนักวิทยาศาสตร์ไทย ได้ใช้ความรู้ความสามารถคิดค้นสินค้าตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็พอคิดมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนก็คือความได้ผล
ค่ะ
นะครับแล้วเมื่อได้ผลแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนเรามักจะต้องถามแล้วปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะกลับไปเหมือนเดิมไหม
ใช่ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยยืนยันเรื่องความปลอดภัยเพราะมันเป็นสูตร safe
เซเอ่อ
นะฮะ
Slim Safe ค่ะใช่
อ่า Slim Safe ก็แปลว่าผอมอย่างปลอดภัย แล้วมันก็จะไม่กลับไปเป็นตัวใหญ่ตัวอะไรอีกอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าประเทศไทยเราโชคดีที่มีนักวิทยาศาสตร์ไทยที่ทำอะไรได้อย่างนี้บางทีเนี่ยเราคนไทยก็จะไปภาคภูมิใจในสินค้าต่างชาติต่างแดนอะไรต่างๆนานานะ
อืม ใช่ค่ะอาจารย์
ลืมไปว่าจริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์ไทยเราก็มีความรู้มีความสามารถแล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ให้
ก็คิดค้นผลิตภัณฑ์ดีๆได้ด้วยนะอืม
ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
รู้สึกขอบคุณไหมคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณโครงการนี้นะคะที่ให้เอได้เข้าร่วม
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าความเป็นสาวกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
อ้านี่ประโยคนี้นะใครๆก็อยากได้
ว้า ใช่แล้วล่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็
เนาะ
ค่ะ
อยากให้ผู้หญิงทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดอยาก fit and firm เหมือนเอเนี่ย ก็อยากจะให้ดูรายการนี้เยอะๆ แล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะถ้าสนใจอยากจะได้ข้อมูลการเข้าปฏิบัติการ
ค่ะ
Fit and Firm เป็นโครงการที่เป็นปฏิบัติการสำหรับกระชับเรือนร่างเอวเว้าเข้ารูปนะคะ
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด แล้วท่านจะได้เข้าร่วมปฏิบัติการกระชับเรือนร่างเอวเว้าเข้ารูปค่ะวันนี้เราสามคนลาก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โลชั่นกระชับสัดส่วนนี้เป็นเครื่องสำอาง ที่ผลิตจากองค์ประกอบหลักของพืชอาหารของไทย ที่ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพในการลดกระชับสัดส่วน ผ่านการทดสอบโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง โดยมีการพิมพ์เผยแพร่ผลการทดสอบในวารสารนานาชาติ นำเสนอในที่ประชุมสมุนไพรโลก และได้รับการรับรองจากสถาบันเดิมสแกนของประเทศฝรั่งเศส ว่าสามารถลดรอบเอวได้เกือบ สิบ เซนติเมตร จากการใช้อย่างต่อเนื่อง สี่ สัปดาห์ โดยปราศจากผลข้างเคียงใดๆ ผลิตภัณฑ์นี้ เป็นวิวัฒนาการ ที่ใช้วัตถุดิบของไทย โดยนักวิทยาศาสตร์ไทย สร้างงาน และอุตสาหกรรมในประเทศไทย ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ ในประเทศไทยแล้ว ส่งออกไปจำหน่ายใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เพื่อนำเงินตราเข้าสู่ประเทศไทย
อ้วนเป็นหมู <laughs> บางทีก็ล้อบอกว่า พกห่วงยางมาทำงานด้วยอะไร หมดกำลังใจทำ คือหาหากางเกงใส่ยากมาก
มันทำงานในส่วนของการที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการสลายไขมัน
ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้น่ารัก
โอ้ยนี่ก็น่ารัก
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง สองถึงสี่ นิ้วใน หนึ่ง ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง สองถึงสี่ นิ้วใน หนึ่ง ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง สองถึงสี่ นิ้วใน หนึ่ง ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง